สวัสดีครับ วันนี้จะมาเย็บรองเท้า ตัวแข็งของ Adidas ตัวนี้ต้องใช้สว่านเจาะเอานะครับ ไม่งั้นเข็มหัก ถ้าไม่ใช้สว่านนะ เข็มหักเข็มอันละร้อยกว่าบาท ขาดทุนแน่ ไปเดี๋ยวเราไปเจาะกัน เจาะอยู่ไหน ไป ลุยกันใหม่ โอเค เดี๋ยวจริงๆ ชโลมชโลม มันคือเทียน ไม่มีนั่นนะ สวัสดีครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่เหลือ เย็บปิด นี่ก็คือ สายแข็ง ที่เราต้องเอาสว่านเจาะ นี่ครับ คือผลงาน สายแข็ง ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ทุกๆได้ทุกๆวัน แต่ก็คงไม่ได้ทุกวันหรอกเพราะว่ารองเท้าไม่ได้มีให้มีให้ทำทุกวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ